โอเคเป็นไง สบายไหมครับ นอนโชว์ไปเลยว่ามันนิ่งไม่นิ่งนะฮะ ดูเนี่ย เป็นไง ดูมือกล้องด้วย นิ่งเลยนะครับ แข็งกระด้าง กระโดดกระดีดเด้งนะครับ ไม่สมราคากับรถ สอง ล้านเลยนะครับ เอาวันนี้พามาชมครับกับ Hyundai Staria นะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับ จะบอกว่ารถเป็นรถหน้าตาที่มันหล่อมากดีกว่า แต่ช่วงล่างเนี่ยโคตรห่วยนะครับให้มานะฮะวันนี้นะฮะมีลูกค้า วี ไอ พี นะครับเป็นต้องบอกว่าท่านนี้มีรถที่บ้านหลายคันนะครับ มีทั้ง Alphard Vellfire แล้วก็เขาซื้อคันนี้มาล่าสุดนะครับ บอกช่วงล่างแข็งกระด้างมาก ขับมา ห้าร้อย โลแรกบอกอยากเปลี่ยนโช้คเลย บ้าหรือเปล่านะ บอกไม่บ้าครับอยากเปลี่ยนครับอยากเปลี่ยนมาก มันแข็งมากขับไม่ได้เลยนะฮะต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าจริงๆพื้นฐานช่วงล่างรุ่นนี้ด้านหน้าเนี่ยมันเป็น MacPherson strut เหมือนกันกับตัว เอช วัน นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้ให้มาเป็น multi-link ก็จริงจะนุ่มกว่า แต่ก็ยังมีความแข็งกระด้างนะครับส่วน เอช วัน เนี่ยแข็งกระด้างไม่ต้องห่วงเลยว่าแข็งมากแน่นอนนะฮะแล้วรถเนี่ยราคา สอง ล้านกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิสองล้านนะครับให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับขนาดเอาผาดคันละสามล้านยังลูกค้ายังเปลี่ยนโช้คซะเลยใช่ไหม ก็เดี๋ยววันนี้พามาชมครับว่าจะจัดการกับไอ้ช่วงล่างแข็งกระด้างแบบนี้ยังไงนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าไปลองมาแล้วรอบนึงแข็งมากนะครับก่อนจะเปลี่ยนนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อยางด้วยนะครับเป็นล้อ สิบแปด ไซส์เดิมนะครับยางไซส์เดิมแต่เพิ่มยางให้มันนุ่มขึ้นเป็นมิชลินตัว Little Two นะครับ สอง สาม ห้า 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 สิบแปด ไซส์เดิมเลยนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนโช้คมาเดี๋ยวมารับชมครับวันนี้โช้คมาแล้วหนึ่งชุดนี่เลยนะรอมาสองเดือน รออะไรวะนี่รอนี้เลยเนี่ยรอไอ้กันโคลงนี้เลยเพราะมันโหลดได้นะครับเดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันครับว่าไอ้โช้คแข็งกระด้าง Staria เนี่ยมันแก้ยังไงใช่ไหมอันดับแรกนะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับไม่เอาไว้สักชิ้นหนึ่งเพราะว่าลูกค้าบอกว่า ไม่เอาแข็งๆเอานุ่มๆหนึบๆนะครับ Profender จัดให้ครับคลอดมาแล้วครับเป็นอีกหนึ่ง product แต่อันนี้ไม่ใช่ชุดแรกนะมันจะมีชุดที่เป็นชุดแรกๆที่รถเขาไป test ได้แล้วเนี่ยคือ test เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวที่สำเร็จออกมาแบบสมบูรณ์แบบครบถ้วนแล้วนะครับเป็นชื่อรุ่นว่า fitz นะฮะด้านหน้าเนี่ยปรับได้นะครับสิบหกระดับนะครับปรับนุ่มแข็งเนี่ยได้ที่หัวเนี่ยสิบหกระดับตัวกระบอกเนี่ยใหญ่นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้หนึ่งนิ้วนะครับ standard แล้วก็โหลดได้หนึ่งนิ้วนะครับตัวกระบอกเนี่ยลูกสูบใหญ่นะครับมีลูกสูบขนาดสี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับซึ่งใหญ่มากนะครับมันใหญ่อะมันดีใช่ไหมมันก็จะนุ่มไงถูกไหมตัวเสื้อกระบอกเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอย่างดีนะครับด้านหลังนะครับเป็นนะครับลูกสูบสี่สิบหกมิลเหมือนกันแต่จะพิเศษตรงที่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นเสื้อกระบอกแบบอลูมิเนียมนะครับเกรด ผมไม่รู้เกรดอะไรนะแต่เกรดว่ามันดีอ่ะแล้วก็ระบายความร้อนเพราะอะไรรู้ไหมต้องใช้วัสดุดีเพราะว่าตัวลูกสูบเนี่ยลูกสูบมันสไลด์เข้าสไลด์ออกมันอมความร้อนตัวเนี้ยมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าเพราะเป็นอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ปรับนุ่มแข็งได้สิบหกระดับเหมือนกันนะครับจับคู่กับสปริงนะครับหน้าหลังนะครับมานี่อันนี้หลังนี่โค้งมาเลยอันนี้หน้าอันนี้หลังข้างหลังจะมีถ้วยปรับสปริงมาให้นี่แบบนี้นะครับปรับโหลดได้หนึ่งนิ้วแล้วก็ standard ได้นะครับค่า K ไม่บอก Profender บอกเอาเป็นว่านุ่มแล้วกันอ่าโอเคนะครับ อ ไม่กักไม่บอกหรอกเดี๋ยวไปทำตาม อันนี้ด้านหน้าโค้งเหมือนโอ่งนะเหมือนก้นหอยอ่ะมีความโค้งเพราะว่าช่วย soft แรงซับแรงรอยต่อถนนเนี่ยเนียนดีเยี่ยมแน่นอนสำหรับคนที่ใช้ fitz อยู่ก็จะรู้ดีนะครับ เวลาโหลดเนี่ยอันนี้เลยตัวผมเรียกว่ากันโคลงปรับองศาแล้วกัน ตัวนี้ปรับได้เพราะอะไรไหมของเดิมเนี่ยมันเป็นแบบตายตัวไม่สามารถปรับได้ ตัวโช้คเนี่ยมันสามารถโหลดได้มันสไลด์ตรงนี้ได้ใช่ไหม มันก็เลยต้องทำตัวกันโคลงปรับองศาเนี่ยเพื่อให้ปรับระยะเนี่ยตัวกันโคลงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมทำงาน เพราะว่าถ้ารถโหลดแล้วตัวสะพานกันโคลงเนี่ยมันจะเพี้ยนไปแน่นอนครับ Profender เขาก็ห่วงใยนะครับ จัดแบบครบสูตรมาให้นะครับ จริงๆซื้อเพิ่มนะเนี่ยแต่คันนี้ผมไม่คิดตังค์แต่คันหน้าคิดตังค์บอกก่อนนะฮะราคานะครับตัวชุดเนี่ยราคาเต็มมันอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการแก้อาการไอ้รถรุ่น Staria ที่มันช่วงล่างข้างหลังเนี่ยแข็งกระด้างเนี่ยก็จัดไปครับชุดนี้จบแน่นอนฮะก็เดี๋ยวผมติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวไปลองด้วยกันไปครับ เสร็จแล้วพามาดูส่วนสูงกันบ้างนะครับว่าใส่ใส่แล้วเลยโหลดลงมาเท่าไหร่คันนี้คือไม่ได้เอา standard นะครับคือเน้นเป็นโหลดนะครับด้านหน้าเนี่ยของเดิมกับหลังเนี่ยด้านหน้าจะอยู่ของเดิมเนี่ยหกสิบเจ็ดนะครับด้านหลังเนี่ยหกสิบแปดตอนนี้โหลดมาแล้วนะครับจากขอบล้อถึงขอบบนเนี่ยเหลือหกสิบสี่นะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยหกสิบสี่ครึ่งนะครับก็จะเป็นสัดส่วนที่โหลดจากของเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ
Okay.
Profender เคลมว่าโหลดได้หนึ่งนิ้วนะครับก็จะได้ทรงที่สวยนะครับคันนี้ใส่ล้อเป็นสิบแปดนะครับกว้างเอ่อ แปดจุดห้า offset สี่สิบนะครับก็จะได้ทรงนี้ยางสองสามห้า ห้าห้าสิบแปดเนี่ยก็ทรงประมาณนี้นะ ชอบไหมถูกใจหรือเปล่าครับก็ลองดูครับโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะอ่ะ เดี๋ยว ไปลอง feeling อีกทีดูซิว่าข้างหลังจะกระโดดเหมือนเดิมไหมเมื่อเช้าไปลองมาแล้วโดดเด้งเหลือเกินไปครับ ก็อันเนี้ย ปรับความนุ่มแข็งไปแล้วด้านหน้าเนี่ยแปดหลังเนี่ยสิบสามนะครับเพิ่มความหนืดไปหน่อยนะครับด้านหลังตอนแรกมันย้วยๆนะครับ นี่ฮะนอนไปเลย ดูดิว่าสบายพอไหม คืออาการของเดิมอะครับตอนแรกที่ลูกค้าคันนี้มาเปลี่ยนอะ ก็คือท้ายเนี่ยมันเด้งนะครับคือค่อนข้างกระด้างนะครับดีดๆนะครับตอนนี้อาการที่เจอก็คือ หายนะครับอาการดีดอาการเด้งหายเลยนะครับดูจากผมนั่งนะครับ อันนี้คือเป็นถนนคอนกรีตนะครับด้านหน้าอ่ะลองกล้องลองแพนไป อันนี้เป็นคอนกรีตคือเป็นเส้นที่ผมแบบว่าใช้ test รถประจำนะครับรอยต่อจะค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีความสะเทือนเนี่ยอันนี้คือจะรู้เลยว่ามันเนียนขึ้นนุ่มขึ้นนะฮะตัวนี้นะครับ นะ อันนี้คือแถวสุดท้ายนะครับประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวรู้รอยต่อสะพานปุ๊บนะขึ้นปุ๊บ ก็คือนุ่มขึ้นเวลาลงแล้วนิ่งนะครับขึ้นก็นิ่งนะครับไม่แกว่งไม่โยนนะครับแล้วก็จะมีไอ้เรื่องรอยต่อถนนที่ตอนของเดิมตอนแรกผมมาลองเนี่ยท้ายมันจะแบบตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยแบบดีดนะครับ อันนี้คือเนียนเลยนะครับหลังปรับไปสิบสามนะครับ ก็แน่นๆหน่อย เดี๋ยวลองดูคอสะพานหน้าดีกว่า เดี๋ยวดูคอสะพานนี้ครับลองขึ้นดูครับ ตึ๊บ ปึ๊บ ไงเนียน ของเดิมนี่โดดเป็นม้าไม่ต้องห่วง เมื่อเช้าที่พูดตัวฮุนไดครับด้านหน้า มันคือมันเป็นเครื่องยนต์ขับหลังนะครับข้างหลังก็จะเป็นคันแข็งใช่ไหมฮะแต่ตัวใหม่เนี่ย Staria มันเป็นขับหน้าและด้านหลังเนี่ยจะเป็น multi-link มันก็นุ่มกว่าเดิมแหละแต่มันก็จะมีความกระด้าง ติดตัวมาคู่ตัวอยู่เป็นสไตล์ของรถเกาหลีครับประมาณนี้มันไว้เผื่อบรรทุกอะเนาะแต่ปกติแล้วคนไทยซื้อรถคัน เอ็ม พี วี อย่างเงี้ยใหญ่ๆก็นั่งเต็มที่สี่คนนะครับไม่เกิน ก็เลยรู้สึกกระด้างนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับที่ใช้ใครซื้อรถรุ่นนี้มานะครับสำหรับ Hyundai เอช วัน นะฮะหรือ Hyundai Staria ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเปลี่ยนโช้คนะครับ หรืออยากให้แก้การรถที่มันกระดีดกระด้างกระโดดเด้งอะไรเงี้ยนะฮะก็สนใจทักเข้ามาถามได้ครับมีโช้คหลายแบรนด์อยู่นะครับแต่ Staria จะมีของ Profender เท่านั้นนะฮะตอนนี้นะครับส่วน เอช วัน นะมีสองแบรนด์มี Glossy นะครับแล้วก็มี Profender นะฮะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับร้าน Auto Glam ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ อยากแก้ปัญหาช่วงล่างคิดถึง Auto Glam ครับสวัสดีครับ